Knowledge ของเราทางด้านทำคอนเทนต์น่ะเราก็มองว่าในวันนั้นจนไปถึงอนาคตเราคิดว่าเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วการที่จะแบบมีสุขภาพดีอ่ะโดยที่เราแบบมาโฟกัสเรื่องของระบบย่อยซึ่งเป็นสมองที่สองอ่ะการที่เราจะบอกแค่ว่า know how อ่ะแต่เราไม่มีแบบ how to มันก็อาจจะทำให้การดูแลสุขภาพมันยังไม่ครบ โรคต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะมันมาจากภูมิคุ้มกันเราไม่ดี ซึ่งก็มาจากระบบย่อยนะคะเพราะฉะนั้นระบบย่อยมันเป็นจุดสำคัญเลยของการเปลี่ยนแปลง การดูแลสุขภาพอ่ะมันต้องดูทุกวัน เพราะว่าเราใช้ตัวเราทุกวัน ถ้าเราไม่ดูแลทุกวันเราก็จะป่วย
แล้วการกินมังคุดไซเดอร์เข้าไปก่อนมันช่วยยังไง
มันก็จะช่วยทำให้กระเพาะเราเพิ่มกรดการดูดซึมในเรื่องของสารอาหารก็จะดีขึ้น พอเราดูดซึมสารอาหารดีขึ้น ร่างกายเราก็แข็งแรงขึ้น ภูมิคุ้มกันเราก็ดี